รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ควิกแสบแสบเข้าเส้น เอ เจ ดี วี ดี Home Theater และคาราโอเกะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราสองคนเช่นเคยกับรายการ
สีสันยี่สิบห้าชุดกีฬาหกสิบเก้า
สีสันยี่สิบห้าชุดกีฬาหกสิบเก้าอยู่กับจูนค่ะ
และก็ผมบอยครับ
ไม่ต้องบอกเลยนะคะวันนี้เนี่ยอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาสักเท่าไหร่นะเพราะว่าพวกเราเนี่ยเตรียมตัวที่จะไปออกกำลังกายกันอย่างเต็มที่เลยค่ะกับรายการนี้นะคะที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับกีฬาทุกชนิดที่เรียกได้ว่าแซ่บมันฮะบ้าเสียวแต่ไม่เปล่าเปลี่ยวทุกเที่ยงคืนวันศุกร์แน่นอนค่ะ
ครับ แซ่บมันฮาบ้าเสียว ครับผมกับทุกหกสิบวินาทีนะครับที่เราจะไปตามหาผู้กล้ามาท้าประชันกันทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้แหละครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนเนี่ยเดินทางมาที่จังหวัดนี้อีกครั้งหนึ่งต้องบอกว่าเราเนี่ยเคยมากันแล้วถึงสองครั้งด้วยซ้ำ
ครับผม ครับผมนี่นะฮะนั่นคือเมืองของบ้านโป่งองดี
นะ
บุญเอ่อ
คุณอย่ามามั่วคุณมั่วตลอดเลยนะคะเอาเป็นว่าเมืองที่มีโอ่งเยอะๆนั่นแหละจังหวัดราชบุรีนั่นเองค่ะ
ครับผม และแน่นอนครับผมเวลากลับมาที่ราชบุรีทีไรรู้สึกประทับใจทุกที
ก็ต้องบอกกันเลยนะคะว่าพวกเราเนี่ยเดินทางมาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครับ จอมเบิง มา
ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงแห่งนี้นะคะก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช
ครับ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด แน่
แน่นอนครับกว่า ห้าสิบ ปีนะครับผมที่รวมถึง สี่ คณะกับอีกหนึ่งวิทยาลัยการันตีได้เลยนะครับสำหรับการผลิตบัณฑิตดีๆที่มีคุณภาพออกสู่สังคมไทยครับผม
ใช่แล้วล่ะค่ะและนอกจากที่จะมีมหาวิทยาลัยดีๆแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะในอำเภอจอมบึงเนี่ยก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจใกล้ๆนี้เลยนะคะนั่นก็คือถ้ำเขาบินถ้ำจอมพลนะคะยังไงเนี่ยก็สามารถมาเที่ยวกันได้ค่ะ
อ๋อ อ้าว เอาเป็นว่านะครับผมเรามาร่วมลุ้นกันดีกว่าครับว่าช่วงหน้าเนี่ยเราจะมีเกมอะไรสนุกๆในแบบฉบับของ สิบเก้า มาให้ร่วมสนุกกันตอนนี้พักสักครู่เดียวกลับมาช่วงหน้ากับรายการ
สีสันยี่สิบห้าชุดกีฬาหกสิบเก้าเย้เย้เย้
สีสันยี่สิบห้านชุดกีฬาหกสิบเก้า
สนับสนุนโดยโฟมล้างหน้าพรีเมียร์ซอฟ
กลับมาอยู่กันต่อค่ะในช่วงที่สองของรายการสีสันยี่สิบห้าดาวชุดกีฬาหกสิบเก้าวันนี้เนี่ยเราก็มาเต็มๆเลยกับชุดกีฬา
สีสันยี่สิบห้าดาวชุดกีฬาหกสิบเก้า ครับผม ครับผม
พร้อมกับเกมในแบบฉบับ หกสิบเก้า นะคะ
ถูกต้องครับ
ซึ่งจะบอกว่าเกมในแบบฉบับ หกสิบเก้า ของเรานะคะ ดัดแปลงมาจากนี่เลยกีฬา table tennis นะคะ หรือว่าปิงปองนั่นเอง
นี่ครับผมกีฬาของเราในวันนี้ครับมีลูกปิงปองนะครับพร้อมกับไม้ปิงปองคุณโจโชว์นิดหนึ่ง
มามามา มาขอเดาะโชว์นิดนึงเพราะว่าเกมนี้มันง่ายมากคุณ
เชิญครับคุณจูน อาจัดไป นะ
คุณจะเอากี่พันลูก
โอ้โอเค
คุณกีฬานี้มันง่ายแล้วคุณจะมาเล่นทำไมเนี่ย
นี่คุณกีฬาของเราในวันนี้ครับในแบบฉบับหกสิบเก้าเนี่ยถ้าเกิดเป็นปิงปองเนี่ยใช้ลูกปิงปองกับไม้ปิงปองมันง่ายเกินไปเอาเป็นว่านะครับเราไปดูกติกาการร่วมสนุกกับเกมนี้เลยดีกว่าครับไม้ไหนกันเล่าที่จะตีให้เข้าหวด
ค่ะ อ่า
เกมไม้ไหนกันเล่าที่จะตีให้เข้าหวด กติกาก็มีอยู่ว่าผู้เข้าแข่งขันนะครับจะต้องเลือกแผ่นป้ายจากทางควิกแสบแสบเข้าเส้น หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ซึ่งหลังแผ่นป้ายนะครับก็จะมีไม้พาย ไม้ปิงปอง ไม้แบดมินตัน และไม้สากกระเบือ เมื่อเลือกได้ไม้ไหนนี่นะครับก็จะต้องใช้ไม้นั้นตีลูกปิงปองด้วยความแม่นยำให้ลูกปิงปองเนี่ยนะครับลงหวดที่ทางทีมงานตั้งเอาไว้ ถ้าทำได้ เก้า ลูกภายในเวลา หกสิบ วินาที รับเงินรางวัลไปเลย สามพัน บาทครับ
เป็นไงบ้างครับได้ทราบกติกาการร่วมสนุกไปแล้วนะครับผมกับเกมไม้ไหนก็เล่าที่จะตีให้เข้าหวดครับผมแต่ว่าตอนนี้นะฮะเราอยู่กับน้องๆจากคณะ
ค่ะ
มาจากคณะอะไรนะฮะ
ครุศาสตร์ครับ
เอาแบบเมื่อกี้ดิ feel แบบเมื่อกี้เลยให้ตื่นตื่นหน่อยหนึ่งสองสามครุศาสตร์ เออต้องงี้
ดิฉันนึกว่าเขามาจากนักเรียนนายร้อย <laughs> ชื่ออะไรคะ
พันลบครับ
อะไรนะคะ
พันลบครับ
ชื่อก็บอกแล้วนะครับผม
พันลบ นี่คุณเป็นนักเรียนนายร้อยแฝงตัวมั้งคะ
เปล่าครับ
แต่ว่ามีความอยากเป็นเอาละค่ะ
ครับ
ตอนนี้นะคะอุปกรณ์และแผ่นป้ายของเราเนี่ยก็พร้อมแล้วเดี๋ยวต้องให้พันรบนะคะเป็นคนเลือกว่าจะเอาป้ายไหนดีคะระหว่างควิกซับหนึ่งสองสามสี่
นี่ครับผมหลังแผ่นป้ายนี้จะมีไม้นะครับให้เลือกระหว่างไม้ปิงปอง
อ่ะเพื่อน เออ
ไม้พายไม้สากกระเบือไม้แบดมินตัน
เออ
เออนี่ครับผมลองดูดีกว่าครับเลือกแผ่นป้ายไหนดีครับ
เอาเลขอะไรดี เพื่อนบอกเลยค่ะ
ผมชอบเลขสามครับ
เลขสามครับเปิดเลยครับผมไม้พา
เลขสามเป็นไม้พา
ย
ย ขอมอบไม้พายค่ะ เวลาวอร์มเนี่ยเขาจะมีท่าทางยังไงบ้างเอาท่าเด็ดของคุณมาเลย
จัดไปครับผม
จัดให้ครับ
พร้อมครับ
มีมีบังคับให้ฉันอ้าขาด้วยค่ะ
ทางขาครับ
พอไหมคะพอ
ทางขาย่อลงไปครับ
มันจริงไหมเนี่ยคุณ
อาจริงผมพูดเรื่องจริงครับ
ก็ดูรูปร่างหน้าตาของน้องเขาสิครับน่าเชื่อมากเลยทำเอาพิธีกรของเราเนี่ยนะครับไม่มั่นใจเอาซะเลย
ทำหน้าเซ็กซี่ด้วยหันหน้าให้กล้องทำหน้าเซ็กซี่ด้วย โอ้โห
โอ้
ไปตั้งแต่ดอกแรกแล้วนะครับผม
เอ้ย
หน่วยก้านกันแลดูบึกบึนดีครับแต่พอตีลูกกลับดูไม่มีแรงซะอย่างนั้นถ้าเกมนี้นี่นะครับเปรียบเสมือนบททดสอบก่อนการเรียนจบคงสอบตกตั้งแต่ลูกแรกแล้วแหละครับ
คุณสวยมากเลยอ่ะเป็นคนตีกอล์ฟมาก่อนปะคะ
เออ เฮ้ยเริ่มอารมณ์แล้วเฮ้ยหลักๆเริ่มอารมณ์
พอตีเบานะครับรู้ว่าไม่ลงในพันลบนะฮะก็เลยเปลี่ยนท่าตีทั้งควักกะปิบ้างตบเป็นแบบแบดมินตันบ้างอาจจะลงน้อยนะครับแต่ก็สร้างรอยยิ้มให้กับเพื่อนๆได้ดีเลยทีเดียว
อ่ะนับพร้อมกัน
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง สามโอ้ยบ้ามีอยู่ลูกเดียวครับผม
แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะวันนี้นะคะเราก็มีของรางวัลปลอบใจมอบให้ด้วยเป็นโฟมล้างหน้าพรีเมียร์ซอฟมอบให
นี่
้
ครับผมโอเคครับยังมีอีกหนึ่งอย่างนะครับเป็น gift set จากทางควิกแสบแสบเข้าเส้นมอบให้ครับผม
และคนต่อไปที่จะมาเล่นกีฬาแบบฉบับหกสิบเก้านั่นก็คือเอาหาย
ครับ อยู่นี่ครับผม
คุณบอย เน่คุณจะตีลังกาโชว์เหรอ
ไม่โชว์ดีกว่าครับ เดี๋ยวหลังยอกอ่ะพร้อมพร้อม
พร้อมพร้อมอ่ะ
โชว์สปิริตนิดนึง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวว่าแต่พร้อมนะ พร้อมนะ
พร้อมครับพร้อม
พร้อมนะโอเคบอย
เกือบไปแล้วล่ะครับน้องบอยหัวเกือบแตกนะครับ
พร้อม ปึ๊บเอ้
เอ้
ย
ย
แหมเธอจะหล่อไปไหนกันแล้วครับเนี่ย
อ่ะคุณบอยเลือกแผ่นป้ายเลยนะคะ เบอร์สี่หยิบเลยหยิบเลย
แม่ไม่มีใครตะโกนสี่เลยนะครับผมก็เลือกสี่ครับ
เป็น
เปิดแป้งมาเป็น
ไม้
ไม่
แบต
เวลาเดินครับผม
ลูกแรกก็ทำล่วงซะแล้วแต่โชคดีนะครับที่เลือกได้ไม้แบตตั้งใจนะพ่อหนุ่มเฮ้ย
กี่วินาทีแล้วครับ
ยี่สามสิบแล้วครับจะสามสิบแล้ว
เพื่อนบอกสามสิบวิแล้วนะ
เวลาเหลืออีกไม่เยอะบอยก็ใช้ทักษะความสามารถที่มีอยู่ทั้งชีวิตตั้งใจอย่างสุดฝีมือเลยครับแต่ก็ไม่เป็นผลกลับไปฝึกมาใหม่นะครับ
ชื่ออะไรคะ
ซิโก้ครับ
อะไรนะคะ
ซิโก้ครับ
โก
โกเห็นเพื่อนๆบอกว่าโกเนี่ยเป็นนักปิงปองระดับประเทศเลยเป็นนักกีฬา ทีมชาตินะครับผม
ชาติไหนคะ
ชาติหน้าไม่เอานะครับผมอยากถามคุณโกมากเลยตอนเช้าที่ช่วยแม่ขายปาท่องโก๋ก่อนมา
ค่ะ
ใช่ครับ ที่บ้านที่บ้านไง
คุณรู้ได้ไงอ่ะ
เรื่องจริงเหรอเนี่ย
ไม่คุณคุณคิดว่าเขาขโมยแป้ง
เออเดี๋ยวขโมยแม่พ่อแป้งแม่พ่อแม่
เรา
ตอนนี้ครับต้องให้น้องโกนะครับผมเลือกแผ่นป้ายจากทางควิกแสบของเราครับ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งครับ อ่าเปิดเลยเป็น
เป็น
เฮ้
ไม้ปิงปอง
ย
อะไรจะโชคดีซะนี่กระไรล่ะครับเลือกได้ไม้ถนัดเพราะเคยเป็นนักกีฬาปิ้งปองเก่างานนี้นะครับน้องโกคงจะแอบดีใจไม่ใช่น้อย
วิแล้วโก
แต่การตีลงโต๊ะกับตีลงหวดเนี่ยความยากมันต่างกันครับซึ่งน้องโกเนี่ยนะครับก็กะน้ำหนักลูกไม่ถูกเลยพลาดเงินรางวัลไปครับ
สาวสวยคนแรกชื่ออะไรคะ ชื่อจอยค่ะ ชื่อน้องจอยโอเค
โอเคครับมาเลือกแผ่นป้ายของควิกแสบดีกว่าครับผม
มา เลือกเลยสี่ค่ะสี่
น้องจอยหยิบเลยครับ
เป็น อะไรอะ
เย้ มาแล้วครับผม
สากกระเบือ
นี่ครับผม ไหนโชว์ลีลาการตำหน่อย
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้มันเป็นวิธีเออวิเศษเหลือหลาย
ควงด้วยควงด้วย โอ้โห
โชคร้ายที่สุดนะครับคงจะเป็นสาวน้อยคนนี้แหละครับที่เลือกได้ไม้สักกระเบือถึงแม้นะครับจะดูยากมากแต่น้องเขานะครับก็ยังตีลงอย่างน่าเหลือเชื่อ
เฮ้ยเธอเก่งว่ะพูดตรงเก่งจริงนะเนี่ย
ทำไมเขาเก่งเอ้ย
เออ แม่นแท้เหรอตอนนี้มัน
คงจะเคยใช้สากเนี่ยนะครับช่วยแม่ทำกับข้าวบ่อยแหละครับถึงคุ้นไม้คุ้นมือดีเหลือเกินตีลงเยอะกว่าคนที่เลือกได้ไม้ดีซะอีกนะครับซึ่งไม้สากจะตีได้กี่ลูกนั้นตามไปนับกันเลยครับ
โอเคเรามานับกันดีกว่าครับคุณจูนว่าทำไปได้ทั้งหมดกี่ลูกนะครับผม
อ่ะมานับกัน
หนึ่งยังสอง สาม สี่ ห้า หก
ถึงแม้งานนี้ไม่ได้เงินรางวัลแต่ก็ได้ใจกองเชียร์กันไปแหละครับ
โอ้ถือว่าเก่งนะถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับผมรับไปเลยครับ gift set จากทางพรีเมียร์ซอฟนะครับผมนี่นะครับแล้วก็ยังมีครับ gift set จากทางควิกสามสามเขาเส้นมอบให้ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้กันไปแล้วนะครับผมกับเกมนะครับไม้ไหนกันเล่าที่จะตีให้เข้าหวดครับผมน้องๆที่มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนี่แหละครับผมยังไม่มีใครสามารถพิชิตเงินรางวัลของเราไปได้ครับ
ใช่แล้วค่ะ อย่างนี้เนี่ยนะคะก็ต้องคอยติดตามกันต่อในสัปดาห์หน้าได้เลยว่าเกมในแบบฉบับ หกสิบเก้า กับเกมนี้เนี่ยใครที่จะสามารถพิชิตเงินรางวัลของเราไปได้ สามพัน บาทค่ะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะต้องไปพักกันสักครู่ช่วงหน้านะคะ ยังมีของรางวัลให้ได้ลุ้นได้เล่นเกมกันต่อนะคะ กับเกมของ Toyota League Cup สองพันสิบสอง ตอนนี้ไปพักกันแป๊บเดียวค่ะ
สนับสนุนโดย Toyota League Cup สองพันสิบสอง สร้างสรรค์บอลไทย สปิริตยิ่งใหญ่ของคนทั้งชาติ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะในช่วงสุดท้ายแล้วค่ะกับรายการสีสันยี่สิบห้าดาวชุดกีฬา
ซีซั่นยี่สิบห้าดาวชุดกีฬาหกสิบเก้า
และสำหรับช่วงนี้ค่ะก็สนับสนุนโดย
ครับ
Toyota League Cup สองพันสิบสอง ค่ะ ซึ่งเราเนี่ยก็จะนำกีฬาในแบบฉบับ หกสิบเก้า นะคะ มาดัดแปลง แต่ว่าเกมที่เรานำมาดัดแปลงนะคะนั่นก็คือกีฬาฟุตบอล
พูดถึงกีฬาฟุตบอลนะครับต้องสร้างสรรค์บอลไทยสปิริตยิ่งใหญ่ของคนทั้งชาตินี่แหละครับผมคุณจูนครับถ้าพูดถึงกีฬาฟุตบอลในวันนี้นะครับ
ใช่แล้ว ค่ะ
ผมขอบอกว่ามันเกี่ยวพันกับการวัดใจครับคุณจูน
งั้นเดี๋ยวรอดิฉันแป๊บหนึ่ง
ครับ
ดิฉันจะไปเอาไม้บรรทัดมาวัดใจ
ไปเอามาสักแปดอันจะเอามาทำบ้าอะไร ไม่ถึงไม่ได้หมายถึงว่ามัดใจไว้มันทันมาวัดอย่างนี้ไม่ใช่คุณจูนไม่ได้วัดอย่างนี้วัดใจคือการนะครับผมผู้เล่นสองคนนะครับระหว่างนักเตะนะครับและผู้รักษาประตูนะครับผมวัดใจกันคุณผู้ชมอยากรู้ใช่ไหมครับกติกาการร่วมสนุกเป็นไงเอาเป็นว่าเราไปชมกติกาการร่วมสนุกกับเกมนี้เลย
แล้วไงคะ ยิงเซฟใครเทพกว่ากัน
ยิงเซฟใครเทพกว่ากันไปดูเลย
เกมยิงเซฟใครเทพกว่ากัน กติกามีอยู่ว่าผู้เข้าแข่งขันเนี่ยนะครับจะต้องมีสองฝ่ายที่ต้องแข่งขันกันเอง ฝ่ายแรกเป็นฝ่ายทำประตู และอีกฝ่ายเนี่ยนะครับเป็นฝ่ายเซฟประตู ฝ่ายทำประตูเนี่ยนะครับก็ต้องยิงให้เข้ามากที่สุด ส่วนฝ่ายเซฟประตูเนี่ยนะครับก็ต้องเซฟให้ได้มากที่สุดเช่นกัน ซึ่งฝ่ายไหนที่ทำประตูหรือเซฟได้มากกว่าภายในเวลา หกสิบ วินาที ก็รับนาฬิกาจากทางโตโยต้าไปเลยสามเรือน ส่วนผู้แพ้นะครับรับไปหนึ่งเรือนครับ
ได้ทราบกติกากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและตอนนี้ค่ะก็ถึงเวลาแล้วที่เราเนี่ยจะไปตามหาผู้กล้าแต่พูดถึงก็ไม่ต้องตามหรอกเพราะว่าผู้กล้าเขามาอยู่ตรงนี้กันแล้วจะมาเล่นเกมยิงเซฟใครเทพกว่าเซียน
ทำไมครับ ใครเทพกว่ากันเออนี่แหละครับผมพร้อมไหมครับน้องๆ
เออ ชื่ออะไรคะ
ชื่ออันครับ
และนี่ครับ
เจมส์ครับ
อันกับเจมส์นะครับผมใครจะเป็นลุกใครเป็นรับดีครับ
ผมผมรับครับ
อ่า
งั้นผมลุกครับ
ไม่ใช่รับนี่คือประตูใช่ไหมคะ
ครับ
ส่วนลุกเนี่ยเป็นคนยิงอ่าเป็นคนยิงประตู
อื ม ถึงแรงเดือดด้วยครับผม
ประตูหน้าประตูหลังคะ
ตูหน้าดิครับ
อ่า อันนี้เข้าประจำที่กันแล้วครับแต่ขอถามก่อนเลยว่าเจมส์เชียร์ทีมอะไรในลีกไทยของเราครับผม เมืองทองครับ
เอ้ย
มาส่วนด้านโน้น
คุณอ่านล่ะคะ
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์ ลูกแรกครับเชิญเตะครับผม
โอ้ยหนึ่ง
ซึ่งการดวลในครั้งนี้นะครับเป็นศึกแห่งศักดิ์ขาวดำแห่ศักดิ์ศรีครับระหว่างฝ่ายยิงคือทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและฝ่ายเซฟนะครับคือ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับซึ่งสกอร์ตอนนี้นะครับก็แลดูว่าจะสูสีกันอยู่ครับ
เมืองทองทำไม่ได้หนึ่งแต้มแล้วครับผม ตามมาติดแล้วครับ เอ้ย
สามลูก
เอาต่อสู้แล้วเจมส์เหลืออีกสามสิบวิ
ตอนนี้ฝ่ายเซฟก็เซฟไปถึงสี่ลูกส่วนฝ่ายยิงนะครับยิงเข้าเพียงหนึ่งลูกเท่านั้นแต่พอมาช่วงหลังนะครับฝ่ายยิงทำสกอร์เพิ่มได้แต่จะตามทันกันหรือไม่ล่ะครับ
เอ้ยหมดเวลาครับผมเจอครับครับผมผลเมื่อกี้นะครับ บุรีรัมย์ทำไปได้ทั้งหมด
ฝั่งของคุณอ่านนะคะที่เชียร์ทีมบุรีรัมย์ทำไปได้หกล
โอ้โหูนี่ครับผมส่วนฝั่งของทางเมืองทองนะครับผมทำไปได้ทั้งหมดสองลูกรับนาฬิกาจากทางโตโยต้าไปเลยนะครับสามเรือนรวมถึงผู้แพ้ด้วยนะครับผมเมืองทองนะฮะรับไปหนึ่งเรือนนะครับผมเอาละครับผมตอนนี้นะฮะถึงเรียกได้ว่าเป็นดาร์บี้แมตช์เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับไม่มีใครยอมใครกันแน่นอนศักดิ์ศรีครับคอกันอยู่ถามก่อนเลยชื่ออะไรกันบ้างครับ
ก อ่า
เอ่อผมอาจารย์แต๊กครับ
อาจารย์
อาจารย์ด้วย
อาจารย์แต๊กกับอาจารย์
ผมออกยาชื่อดังมีนามว่าอ๋องดี้ครับผม
เอาดิ
อาจารย์แต๊กเชียร์ทีมอะไร
ทีม ทีมในดวงใจ
จากผลงานล่าสุดครับกับแมนยูครับ
แน่นอนค่ะถ้าแดงเดือดมาขนาดนี้
คุณไปยืนตรงโน้
ดิฉันแมนยูคุณ
จะออกเชียร์ทีมอะไรครับ
You will not alone ครับลิเวอร์พูลครับผม
อันนี้เหมือนเป็นการเราอ่อยให้กับแมนยูด้วยป่ะครับผม
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเขาซื้อกรรมการไปหมดเนี่ย
เอาดิ แล้ว หนึ่งลูกหนึ่งลูก
ทับถมกันน่าดูแหละครับคู่อาจารย์เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะครับเชียร์หงแดงอีกฝ่ายเชียร์ผีแดงถ้าใครแพ้วันนี้คงอายไปถึงลูกบวชแน่ๆ
ขอหนักๆขอหนักๆเออยังไงนะยังไงนะขอหนักๆครับ โอ้
เป็นยังไงล่ะครับขอหนักๆได้หนักสมใจเล่นเอาออกยาชื่อดังนะครับอาจารย์อองลี่ถึงกับจุกแล้วครับซึ่งหลังจากโดนลูกนั้นเข้าไปเนี่ยนะครับอาจารย์อองลี่ก็เสียศูนย์ครับเซฟลูกยิงของอาจารย์แท็กไม่ได้เลย โดนเล่นงานกันเละเทะขนาดนี้เห็นทีอาจารย์แท็กคงต้องปอบออกยาอองลี่แล้วล่ะครับ
มาครับผมได้ผลมาแล้วครับคุณจูนครับว่ายิงเซฟวันนี้นะครับใครเทพการบอกไปเลย
ฝั่งของจูนนะคะยิงเทพกว่า เย้ เอางี้เดี๋ยวให้อาจารย์แตงเนี่ยพูดปลอบขวัญของฝั่งที่แพ้หน่อยดีกว่า สักนิดหน่อยค่ะ
ปอบมาตลอดครับเป็นเพื่อนกันมานานครับปอบมาทุกปีครับ ยังไงครับ you you ก็ never walk alone นะครับ
ชื่ออะไรครับ
แจ็คครับ
ชื่อ
มดครับ
แจ็คกับมดนี่แจ็คกูฆ่ามดปะเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวฝั่งนี้ขอท่าท่ายิงท่ายิงท่ายิงอย่างเดียวยังไม่ต้องยิงจริงโชว์หน่อยเออโชว์ท่าโชว์ท่า
เอ้ย งางาอึ้งเลยอึ้งเลย อึ้งเลย งางงเลยดิ
คิดได้ไงเนี่ย
ได้ยิงครับ
ต้องถามว่าคิดได้ไงตั้งแต่การตัดผมแล้วครับผม
ตรงผมนี่คิดนานไหมคะ
ไม่นานครับ
เพิ่งคิดเลยเพิ่งตัดเลย
ครับ
ไปบอกช่างว่าอะไรอ่ะ
บอกในรูปตัดให้ตรงนี้ครับ
เอารูปใครไปให้ดูให้ดู
รูปดาราครับ
ดิฉันอยากรู้เลยมีดาราคนไหนหน้าแบบนี้
น้องมดหนุ่มขวัญใจเด็กเรียนหลังจากที่โชว์ยิงปืนที่ไม่เกี่ยวกับการเตะบอลไปแล้วถึงเวลายิงจริงๆเนี่ยนะครับก็ทำได้ดีทั้งทิศทางและน้ำหนักครับ
เออ
สกอร์ตอนนี้นะครับฝ่ายเซฟทำได้ดีขึ้นไล่สกอร์ขึ้นมาได้ใกล้เคียงฝ่ายยิงต้องลุ้นดูลูกสุดท้ายลูกนี้ครับซึ่งใครยิงเข้าชนะไปเลย
โอ้ หมดเวลา
รับไปเลยนะคะนาฬิกาจากทางโตโยต้ามูลค่าเรือนละ หนึ่งพัน บาท สามเรือน
และส่วนการเซฟอ่อนๆอย่างเรานะครับผมรับไปเลยนะฮะในการทางโตโยต้าหนึ่งเรือนครับผม วันนี้ขอบอกเลยนะครับผมว่าการกลับมาเยือนที่จังหวัดราชบุรีไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ
ใช่แล้วค่ะ มากี่ครั้งนะคะ ก็ไม่เคยปล่อยให้พวกเราสองคนเงียบเหงา ขยันออกกำลังกายกันจริง ๆ เลยนะคะ
ถูกต้องครับผมนี่แหละครับ วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัย ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงที่เอื้อเฟื้อสถานที่ดีๆแบบนี้
หมู่บ้านจอมบึ ง
และมีน้องๆน่ารักน่ารักมาร่วมกิจกรรมกับเราขอเสียงหน่อยแล้ว
เย้ เอาเป็นว่าถ้าอยากจะโชคดีแบบน้องๆกันบ้างเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็หมั่นออกกำลังกายกันเยอะๆนะคะ
จำไว้นะครับผมว่าที่ไหนมีกีฬาที่นั่นจะทำให้คุณสุขภาพแข็ง
แข็งแรง วันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการสีสันยี่สิบห้านอชุด
สีสันยี่สิบห้านอชุดกีฬาหกสิบเก้า
หกสิบ สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้าน่าสนใจมากๆเลยครับคุณผู้ชม เพราะว่าพิธีกรสุดบ้องของเราจะแปลงโฉมเป็นซานต้าและแซนตี้ต้อนรับเทศกาลวันคริสต์มาสอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ
รายการที่จะพาคุณผู้ชม มาสัมผัสกับทุกกีฬา ยังแสบยังมัน ยังฮายังบ้าอยู่เหมือนเดิมนะ We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas We wish you Happy birthday to you.
โฮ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  เอ่อให้
Well, the first time that I went out on my own, I was a young man, almost seventeen, right down to the day. Well, I packed up all my things, grabbed my bag and kissed my mother, and I told her that I'd be back someday. Hey!